ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนำเสนอ คำไทยน่ารู้เรื่อง การใช้สระในภาษาไทย สำหรับการใช้สระในภาษาไทยนะคะ สระค่ะ เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งค่ะ ของการประสมอักษร ซึ่งจะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ สระคงรูป หมายถึง การเขียนสระตามรูปเดิมค่ะ เมื่อประสมกับอักษร ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า กะ แตะ โปะ เคาะ จำ หัว ตา สี ดุ ชู จาน กิน รีบ สุด ถูก เอง แกง โอน หรือคำว่า กอง เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง สระเปลี่ยน หรือว่าแปลงรูป สระเปลี่ยนรูป หรือว่าแปลงรูปนะคะ ก็จะหมายถึง สระเมื่อมีตัวสะกดค่ะ จะเปลี่ยนรูปแตกต่างไปจากเดิม ได้แก่ สระอะ แปลงรูป อะ เป็นไม้หันอากาศค่ะ เช่นคำว่า รัก คำว่ารักค่ะ เวลาเราสะกดนะคะ ก็จะสะกดว่า รอ อะ กอ รัก ต่อไปค่ะ สระเอะ แปลงรูปเป็นสระอะ แล้วก็ใส่ไม้ไต่คูด้วยนะคะ เช่นคำว่า เจ็ด สะกดแบบนี้ค่ะ จอ เอะ ดอ เจ็ด ต่อไปค่ะ สระแอะ แปลงรูปอะ เป็นไม้ไต่คู้ เช่นคำว่า แข็ง วิธีการสะกดค่ะ ขอ แอะ งอ แข็ง ต่อไปนะคะ สระเออ แปลงรูป เป็นอ และเป็นสระอินะคะ เช่นคำว่า เดิน สะกดแบบนี้ค่ะ ดอ เออ นอ เดิน ข้อที่สามค่ะ สระลดรูป ก็จะหมายถึง สระที่เมื่อมีตัวสะกดสระนั้นค่ะ จะลดรูปหายไป ได้แก่ สระโอ ลดรูปทั้งหมด เมื่อมีตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างค่ะ คำว่าคน วิธีการสะกดนะคะ คอโอนอคน ต่อไปค่ะ สระอลดรูป เมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าพร สะกดแบบนี้ค่ะ พออรอพร ต่อไปค่ะ สระเออลดรูปเป็นอ เมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่นคำว่าเลยค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ลอเอยอเลย สระอัวค่ะ ลดรูป ไม้หันอากาศหายไปค่ะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างค่ะ เช่นคำว่า พวก พออัวกอพวก สระออตัดรูปเดิมออกทั้งหมดค่ะ แล้วใช้ตัวอกับไม้ไต่คู้แทน เมื่อมีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า ล็อก สะกดแบบนี้ค่ะ ลออกอล็อก แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับคำไทยน่ารู้ในช่องคำไทยไทย ครั้งหน้านะคะ ช่องคำไทยไทยจะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับภาษาไทยแบบนี้มาฝากทุกๆคนอีกครั้ง ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้ช่องคำไทยไทยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ